ไปแอบไปเซอร์ไพรส์หมอมีกันดีกว่า หมอมีน่าจะกำลังแต่งตัวอยู่ เพราะว่า เราตั้งใจจะออกไปหาอะไรกินง่ายๆกันแถวๆนี้นะครับ ก็เป็นวันสบายๆของพวกเรานะครับว้าว เอาละครับ เย่ หมอมี daddy กลับมาแล้ว
ฮัลโหล
ฮัลโหล
กำลังแต่งตัวอยู่ที่รัก
คิดถึงจังเลย
จ๋าเฮ้ย คุณ
ทำไรอยู่อ่ะ
ดิฉันยังแต่งตัวไม่เสร็จเลยค่ะ โอ้โห มาอย่างนี้เลยนะ เรียวๆอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้คุณมาทำอะไรกับห้องแต่งตัวดิฉันจ๊ะ
วันนี้ผมจะพา แฟนคลับของพวกเรามาดูห้องแต่งตัวของพวกเรานะครับ
โอ้โห
พอดีจะได้ดูว่าเสื้อผ้าของระดับ Miss Universe มีอะไรบ้าง
คือคุณไม่บอกฉันก่อนแล้วฉันก็ยังไม่ได้จัดอะไรเลยอะ ฮะ
อันนี้คือชุดอยู่บ้านเนี่ย
เอาอยู่แล้วมันก็ต้องแซ่บป้าแหมอยู่บ้านน่ะ แต่งตัวอยู่บ้านเลี้ยงลูก
เอามา พร้อมยังพร้อมยังมาช่วยต้อนรับทุกคนก่อนครับ อันนี้คือห้องแต่งตัวของพวกเรา
สวัสดีค่ะ แฟนคลับทุกคนนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมนะคะทางบ้านนะคะ นิ้ง เจได Family Channel นะคะ และนี่นะคะก็คือ ตู้เสื้อผ้า
ห้องแต่งตัวแล้วก็ตู้เสื้อผ้าของพวกเรา Walk in closet ของพวกเรานะครับ
ของพวก เรา นะคะ มี
ให้เดาว่าอันไหนของเจไดอันนี้
บริเวณบ้าน
อันนี้ อันนี้
บา หลายคนจะคิดว่าผู้หญิงอย่างเราคงจะมีประมาณแบบเป็นตู้เป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจริงๆเราเป็นคนมินิมอลมากๆสายแบบมินิมอลไม่เยอะเลยไม่อยากโชว์อะทำไมที่รักถึงต้องมาถ่าย แบบไม่มีอะที่รักไม่ค่อยมีอะ
ถ้าดูดีๆคือจะเห็นแต่เสื้อผ้าของผู้ชาย
คือตัวเองตั้งใจทำ
นี่นะครับ
vlog นี้ก็เพื่อโชว์ของตัวเองเหรอ
ยินดีต้อนรับสู่คอลเลกชันของผมเสื้อผ้าเราเยอะมากจนสามารถแบบทำเป็นแบบ costume
จริงๆเยอะกว่านี้ใช่ไหมที่รัก
ได้เลย อะไรนะครับ
เมียให้เอาออกไปเยอะมาก
ก็จะสังเกตว่าเราก็จะแบบเน้นแบบอะไรที่เราใส่บ่อยๆ หนุ่มๆ ทุกคนก็คงจะแปลกใจทำไมเจไดต้องมีเสื้อเชิ้ตสีขาวหลายๆตัว ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าทุกตัวมันมีเรื่องราว ทรงเวลามันใส่มันก็ไม่เหมือนกัน สูทเราก็จะมีแบบมีปกหนาปก บางๆของแซงลอเรนมันก็จะเวลาใส่มันต้องเลือกเสื้อเชิ้ตให้เหมาะสม เสื้อเชิ้ตตัวเดียวเอาไม่อยู่นะครับ <laughs> ออมนี้กำลังส่ายหัว
เท่าที่ดูก็มี 1 2 3 4 5 6 6 ตัว
นับเลยเว้ย เสื้อเชิ้ตสีขาว
ดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าความแตกต่างมันคืออะไรอาจจะเป็น cutting อะไรอย่างนี้แต่ว่าสีมันก็แบบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใส่มาก็สีขาวเหมือนกันนะคะจีนนะคะเอามันคนละสีนิดนึงแต่
เสื้อเดนิมมันต้องมีหลายๆโทน
มันต้องมีหลายโทนเนาะ
เราต้องมีแบบมีปกไม่มีปกมี
แล้วก็มีโคบอลด้วยแล้วเนี่ยโอ้โหมีเป็น
ลาย pattern
คุณผู้ชายทางบ้านคนไหนที่แบบ อยากจะรู้จังว่าผู้ชายเขาแต่งตัวกันจัดขนาดนี้เหรอ คือผู้หญิงอย่างเรายังอายอะอายแบบ
<laughs>
my god really อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบดู
คือพอดีช่วงโสดตอนนั้นไม่มีแฟนนะครับ ก็จะ แต่งตัวจัดๆนิดนึงนะครับ
แล้วดูความ shiny อ่ะแต่นี้เข้าใจ อันนี้จะใส่แบบว่า
ใส่กับครอบครัว
อันนี้เป็น Little Mojo อะไรอย่างเงี้ยของแบรนด์ของลูกค้าเราก็จะมีของเจไดแล้วก็เจมี่นะคะ
อันนี้แบรนด์ของลูกค้าเรานะครับ ใช่ แล้วก็ของนิ้งก็มีเหมือนกัน
ส่วนอันนี้ก็
แล้วก็ คอลเลกชันสูทของเรานะครับ
ดิฉันก็ จะงงนิดนึงมาคุณมาอธิบายหน่อยสิว่าทำไม คุณมีสีดำหลายปีมากแล้วก็นี่คือต้องแซ่บขนาดนี้ใช่ไหม
ผม ก็อย่างที่บอกนะครับว่า
แบบมันต้องวิงใช่ไหมเนี่ยอันนี้
ตอนช่วงที่โสดก็จะมีความเยอะเล็กน้อย ก็เลยเบาๆ
อันนี้เรียกว่าเบาแล้วใช่ไหม
ก็คือ <laughs> มี basic ครบแล้วน้ำเงินเทาดำเราก็เริ่มแตกลายเนาะพออยากได้เทา end up มาเป็นเทาอ่อนตัวนี้ นะครับ ก็เป็นลายตารางก็จะออกแบบ British British นิดนึงนะครับผมมีชอบอยู่แล้วนี่ British
ไม่แต่มีชอบอิตาเลีย
แล้วก็
บริติชเตี้ยไปอ่ะ
อ๋ออ๋อลืมเลยว่าจะพูดอะไร <laughs> ผมลืมเลยครับ แล้วด้วยความที่ตอนนั้นเราก็เวลามันไม่มีแฟนเราทำงานเราก็พักผ่อนโดยการที่เราก็จะช้อปปิ้งดู styling
คือสูตรของดิฉันยังแบบซาร่านะ
ส่วนมากของผมคือจะสั่งตัดนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเทคนิคที่คนอิตาเลียนบอกนะครับ ว่ายังไงต้อง tailor ให้เข้ากับรูปทรงของร่างกายเราที่สุดก็จะดูเนี้ยบแล้วก็หล่อนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นสูทที่พี่ชอนโพเอมตัดให้นะครับ เป็นสูทที่ใส่ในงานแต่งงานของพวกเรานะครับแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะ ใส่พวกนี้เป็นหลักก็จะมีแจ็คเก็ตแซงลอเรนที่ผมชอบมากที่จริงๆผมกับนิ้งใส่ด้วยกันได้ก็จะเป็นสีแดงสีดำ แจ็คเก็ตหนังคู่ใจไปกับผมมาทุกที่เลยไปทั้งฝรั่งเศส ญี่ปุ่น อิตาลี อังกฤษ โอ้ย เยอะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนบี สิ่งที่สำคัญคือว่าช่วงนี้มันมีข่าวเรื่องของว่ามีนางงามบางคน
ไม่อะไรพาดพิงอะไรไม่ได
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
้
โอเค งั้นเรามา นั่นกันดีกว่าว่าบีเก็บมงกุฎไว้ที่ไหนครับ อยากจะโชว์คุณผู้ชมไหมครับ
มีแต่คนอยากดูมงกุฎของเราจังเลยอะ
ก็เพราะว่ามงกุฎของเธอมันเป็น นะ นั่นแหละ
เราอุตส่าห์เก็บไว้ในที่ลับเนาะ อ่ะมาดูกันแล้วเนี่ยค่ะ detail ก็จะเป็นกล่องสีฟ้าแบบนี้นะคะก็จำได้มีชื่อนิ้งอยู่เลยเห็นปะนี่ NING นะคะ
ของ Beauty Gems นะครับตอนนั้น
นี่
ทันทันทั
ให้ดูแป๊บเดียวนะ
น
ไม่ให้นานห่วงมาก
ทันทันทัน
ตึง
ฮึบฮึบฮึบ
ตึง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 
เอาดีๆเอาดีๆเปิดดีๆเปิดดีๆมา นี่ ยังอยู่นะครับ ช่วยใส่ให้ดูหน่อยดิเราอยากเห็นบีใส่อ่ะนานๆทีได้เห็น
ไม่ใส่สะพา แล้วก็มงกุฎอันนี้ที่รักมันใส่เล่นไม่ได้ อันนี้ต้องใส่แค่งานสำคัญ ถ้าแต่งตัวสวยไม่พอก็ห้ามไปใส่เขา
นี่รู้ไหมรู้ไหมอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ของเราเหมือนกันนะครับใช่
เข้าใจไหม เราประกวดมากว่าจะได้มานะแล้วแบบได้แบบ
อืม
<gasps> เป็น Miss Universe Thailand มันคือครั้งหนึ่งของชีวิตอะ
อืม
แล้วเราต้องรักษาแบบให้กับ สมกับที่เราได้มาที่รักต้องดูแลเขาอย่างดี
อืม สวยมากเลยนะครับ นี่ผมก็ไม่ได้เห็นภรรยาใส่มา ตั้งนานมากแล้วนะครับเพราะว่าพวกเราก็ไม่ได้ออกงานกันแบบอย่างนั้นเนาะก็
ไม่ค่ะเราไม่ใส่กันเล่นๆเนาะเราเก็บ ค่ะ
เป็นโอกาสที่ดีมากนะครับ
แล้วก็ตู้เสื้อผ้าภรรยาไม่ต้องรีวิวอะไรเลยนะคะ เพราะว่าไม่เน้นแบรนด์เนมไม่อะไรเท่าไหร่เลย
ใช่ ส่วนมากที่ใส่ก็คือที่แบบ
สามีซื้อให้นานๆแบบก็เลยใส่
สามีซื้อให้โอเค
แต่จริงๆเรานิ้งเป็นคนที่ชอบใส่อะไรให้เราแบบเราสวยอ่ะ
อืม
ใส่เราสวยอย่างเงี้ย
เป็นแบรนด์อะไรก็ได้
สังเกต เป็นแบรนด์อะไรก็ได้ไม่จำเป็นเลยร้านพี่มายเนี่ยนิ้งก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยชอบสีสันฉูดฉาด
ใช่
ถ้าสังเกตของนิ้งนะแล้วก็มีแบรนด์ไทยดีไซเนอร์
เราก็จะบอกว่าผมอยู่กับนิ้งมานานเนี่ยคือเวลานิ้งใส่เสื้อผ้าบางตัวไปแล้วสักพักก็จะมองว่าเราอยากให้คนอื่นแล้ว
ใช่นิ้งก็จะให้คนอื่นให้ที่แบบใช่บริษัทเอยแล้วก็แม่บ้านของเราเอยอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะให้ทันทีเลยนะครับ อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
จริงๆนิ้งไม่ได้แค่ให้เสื้อผ้านิ้งให้เครื่องสำอางด้วย
ใช่ให้ไปเยอะมากเลย
ให้ของใช้ส่วนตัวเยอะมาก
สมัยก่อนที่เราแบบเป็นนางงามอย่างเงี้ยเรามีประมาณแบบ ไม่ได้โชว์แบบ before after เนาะ
อืมเคยเห็น
เราแจกพนักงานไป160คนอะเปิดโต๊ะแจกเลยทีมงานปีที่แล้วนะคะ
ยอด
ซึ่งปีนี้นิ้งก็แบบมินิมอลที่สุดเนาะเรามีลูกแล้วก็สังเกตเสื้อผ้านิ้งก็จะเป็นของแบรนด์ไทยดีไซเนอร์เนาะเราก็อยากจะแบบ
อืม ใช่ใช้น้อยลงเพราะพอมีลูก อืม
โชว์ผลงานของคนไทยอะไรเงี้ยใส่ของคนไทยอะไรทุกคนคงเข้าใจว่านี่คือของหม่ามีจริงๆไม่ใช่
ใช่ อันนี้คือของแม่ ไม่ใช่นะครับอันไหนเปิดให้ดูหน่อยครับ
ชอดอ ของลูก
อันนี้
เจ้าตัวเล็กก็จะแบบมีสปอนเซอร์เข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วพวกเราก็ไม่ได้ซื้ออะไรมากมายเนาะ
ใช่
แต่ว่าแบบ
คุณปู่คุณย่าเป็นคนซื้อให้
คุณปู่คุณย่าเป็นคนซื้อให้
คุณตาคุณยายก็ซื้อให้
แล้วอันนี้คือล็อตล่าสุดแล้ว เพราะว่านิ้งได้ทำการบริจาคเข้าโครงการอล็อกอะไรไปแล้วประมาณ3รอบได้ดังนั้นเนี่ยตั้งแต่แรกเกิดไม่มีแล้วนะจ๊ะเสื้อผ้าแรกเกิด
ใช่ เราไม่ได้เก็บกันไว้แล้วนะครับไม่มีให้ลูกดูตอนลูกโตนะลูก
เราไม่เก็บกันเลย เราไม่เก็บ คือนิ้งจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเก็บแต่นิ้งจะให้คนอื่นมากกว่าให้เขาได้ใช้เหมือนของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจมี่เขามีนี่แดดอะไรอย่างเงี้ยมันมีชอบดีแดดมาก เพราะว่ามันมีใส่ชุดออกกำลังกายมันมีก็อยากให้ลูกแบบ
อืม อืม
มีคูลๆเหมือนพวกเรา
ใช่แล้ว
คลิปหน้าถ้าเกิดใครอยากให้นิ้งมารีวิวเครื่องสำอางของนิ้งที่ใช้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ
เย่ส่วนใครอยากจะดูอะไรเพิ่มเติมของผมก็คอมเมนต์มาได้ด้วยเช่นกันอยากให้ผมแนะนำอะไรก็ยินดีนะครับ
สำหรับวันนี้
Channel ของพวกเราเน้นอยากจะสร้างความสุขสร้างความหวังแล้วก็สร้างความรักให้กับทุกๆคนนะครับส่งต่อสิ่งดีๆให้กันและกันนะครับ
Finish look ทะดา
แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ
เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ
ชอบกดไลค์
ฝาก กดแชร์ subscribe ใน นิ้ง Jedi Family Channel ด้วยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพระเจ้าอวยพรนะคะ
พระเจ้าอวยพรครับ